สวัสดีฮะทุกคนและนี่คือเกม PUBG PC นั่นเองก็นะฮะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็นะฮะนี่เป็นเกม PUBG ครั้งที่2แล้วเพราะว่าเราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนั่นเอง Roblox เราก็เบื่อแล้วแล้วก็นะฮะ ผมมี ท่าเต้นด้วย จับปั๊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 บ คิดไงกับการเต้นแบบนี้แบบว่าคนอื่นกำลังยิงกันแล้วผมเต้นอย่างเงี้ยทั้งเกมเลยมันจะเป็นอะไรที่ฮามาก โอ้โหตามเคยฮะดินน้ำมัน ลองเล่นบุคคลที่หนึ่งไหม อู้แต่บุคคลที่หนึ่งแอบเล่นยากว่ะ กิ้งไป กิ้งไปเออ นั่นแหละ อุ้ย กฎของแรงดึงดูด เอาใคร เขาตกน้ำเมื่อกี้วะ <laughs> อุ้ยด่านนี้หรอด่านเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่างในเกมนี้ ลงไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันมีอะไรด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าตรงนี้ลงได้อ่ะใช่ที่เขาว่ากันไหม ว่ามันคือ จุดลับของเกม PUBG อ๋อนี่หรอ อุ้ย จุดลับแลว่ะเฮ้ยลงไปได้อีกนะ อุ้ย เฮียเอาเรื่องจัดเกม พัฒนา ไม่มีปืนเลย เฮ้ยมันยังไปได้อีกนะเนี่ย ใช่ไหมเฮ้ยมันยังไปได้อีกอุ้ย เกมดีมีคุณภาพว่ะเหมาะแก่การที่จะไปลงแข่งเหลือเกิน อุ้ยเพื่อนฆ่าได้หนึ่งแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย รอกัน รอแป๊บ พี่ชาย ผมขอเก็บของก่อน อุ้ยน็อกได้เหี้ยวอ่ะ อุ้ยยังไม่เอาจังวะเพื่อนเรา อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไง มาทีม Forever ผมมาช่วยคุณแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยเพื่อนเราเก็บ4เลยเหรอไอ้เก็บ3เลยเหรอเนี่ย โอ้โหมันจะเก่งไปไหนวะ PUBG คอมนะเนี่ย นี่ PUBG Mobile นี่ไม่อยากจะพูดเลยนะเพื่อนถ้าเพื่อนไปเล่นเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยแต่ชุดน่ารักว่ะ อ้าว พื้นที่ไม่พอ ไม่เป็นไร เรา กินยาน้ำ เชื่อขยายพื้นที่แล้วทำไมมันไม่ชนเราวะที่มันโง่หรือมันโง่วะเนี่ยจริงนะถ้ามันชนเราอ่ะคือ ยังไงเราก็ตายเว้ยช็อตเมื่อกี้ คือเราไม่มีพื้นที่ให้หลบเลยอ่ะ แต่มันเลือกที่จะไม่ชนเรา อุ้ย คนดีผีคุ้มครองเว้ยไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงลั่นว่ะ นี่การดิฟอะไรกัน อย่านะ โอ้โหจริงปะเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ยิงอะไรกัน บอกเลยดิ อุ้ย หมดตี้เอาเรื่องจัด เฮ้ย เฮ้ย เสียงจากไหนวะ
拿我芯片，拿我芯片。
อุ้ยเจ็บนั่นน่ะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยบุกเลยเหรอ จะตายเปล่า อ๋อมันฆ่าจนตายไปแล้วอุ้ยสุดยอดเลยว่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนฝั่งตรงข้ามเลย เอ้า คือมันทำอะไรอ่ะ แค่น็อกหรือตาย เฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะไม่รอ โอ้ขอบคุณมาก เฮ้ยที่หนึ่งต้องมาแล้วทุกคนแต่หมวกจะแตกแล้วว่ะ แย่แล้ว เฮ้ยเพิ่งยิงมันดิ เดี๋ยวก็โดนมันยิงคืนหรอก ไม่เอ้ย ไอสัตว์เอ้ยมึงนี่มัน โอ้เห็นละ อ๋อไม่ใช่เว้ย โอ้ชิตลงดิ โอ้ยมุมเราแย่จัดเลยตอนนี้ มันยิงจากไหนวะอ๋อเห็นแล้ว แล้วหมายเลข4มันไม่ยอมมาวะ มัวรออะไรอ่ะ โอ้ยิงจังมากเลยอ่ะพอรู้ว่าจะเป็นแบบเนี้ย โอ้ชิตเปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่ง โอ้ยเดี๋ยวตาย โอ้ยอยู่ริมหน้าต่างเลยเสียวตายมากเลยเมื่อกี้ โอ้ยรอดมาได้เฉยเลยปาฏิหาริย์จัด โอ้ชิต โอ้โหนิ่มนวล นิ่มยิ่งกว่าตูดเด็ก โอ้ยมันยิงแม่นมาก เพื่อนหมวกแตกเลยอะ3โอ้โหเหลือพวกมัน4ว่ะ แต่วงยังมาทางเราอยู่มันก็แล้วก็อยู่ทางมันอยู่ด้วย โอ้ยแสบตา โอ้ยชิต โอ้โห airdrop อยู่ฝั่งนู้นด้วย โอ้ย แย่แล้วยาจะหมด อ้าวน็อกได้แล้วมาดิ โอ้โหมันน็อกเราได้เหมือนกัน เพื่อนชุบตอนนี้ยังทันอยู่เร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้โอ้ยยำหน่อยยำหน่อย เฮ้ยสวยดิ เหลือหนึ่งปะเนี่ย เหลือมันหนึ่งปะเนี่ย โอ้ยแย่ละ วงยังมาทางเราอยู่แล้วก็ยังอยู่ทางมันอยู่ <laughs> ไอ้สัสเอ้ย เกมกดดันที่ผายวงยังอยู่ทางเราอยู่ใช่ไหมอยู่ อ๋อแต่มันเริ่มบีบฝั่งมันละ นี่ไงเป็นไงอ่ะเป็นไง วู้ฮู้ winner chicken เว้ยวู้ฮู้ ยิงเพื่อนแม่ง ล้มไปซะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม PUBG ก็วันนี้เก็บที่1ไปฮะ วู้ฮู้